สวัสดีครับวันนี้กลับมาพ้อกับช่องหนึ่งซาวนะครับ สวัสดี เพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับ ดี หายไปพักหนึ่งนะครับแอบไปศึกษาวงจร Class D นะครับศึกษาวงจร Class D แล้วก็มา ต่อวงจรทดลองนะครับ ก็เลยจะ มาทำคลิป YouTube นะครับลง ให้ดูไอแนวทางการทำงานของ Class D นะครับ ก็คือ Class D ก็คือ ก็เหมือนเครื่องขยายเสียงทั่วไปนะครับก็คือเราป้อนสัญญาณ Input เข้าไปแล้วก็ สัญญาณ Output ก็จะออกเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับแต่ในระหว่างทางนะครับมันมีขั้นตอนของมันอยู่ในวงจร Class D ซึ่ง มันจะอาศัยการ modulate นะครับ modulate ระหว่างสัญญาณเสียงของเรานะครับ มา modulate กับสัญญาณฟันเลื่อยหรือ sawtooth ความถี่สูงนะครับ modulate มาแล้วก็มา ได้เป็นสัญญาณ PWM นะครับ คือ PWM ตัวนี้ก็คือเป็น 0110 นะครับขึ้นลงขึ้นลง 10 นะครับ แล้วก็จะมาขับชุด MOSFET นะครับอันนี้เป็น IC ขับ MOSFET นะครับ ซึ่งจะขับ 0101 นี่แหละครับ ทีนี้ IC ที่เรามาใช้ตัวขับ MOSFET จะเป็น IR 2110 หรือ 2113 ก็ได้วงจรเดียวกัน นี่ครับ MOSFET ที่เราจะมาขับนะครับ แต่ก่อนจะมาขับ MOSFET เนี่ย เราก็ต้องไป สร้างสัญญาณ sawtooth ขึ้นมาก่อนนะครับ sawtooth ขึ้นมาก่อน เพื่อจะมาเข้าวงจร mod นะครับ mod เสร็จปุ๊บมาได้ MOSFET นะครับ ซีกบนซีกล่าง แล้วก็ฟิลเตอร์ความถี่สูงนั้นออกไปนะครับมันก็จะเหลือความถี่ต่ำซึ่งเป็นความถี่เสียงนะครับ ออกมาที่เราต่อไปที่ลำโพงการใช้งานนี้ครับ ทีนี้มาดูวงจรภาค power กันก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Data Sheet ของบริษัท IR นะครับที่มันแนะนำการต่อวงจรก็ประมาณนี้นะครับ มีต่อไฟเลี้ยงให้มันนะครับ ไฟเลี้ยงเกียร์ไดส่วนฝั่งนี้จะเป็นไฟเลี้ยง ชุดสัญญาณขาเข้านะครับโอเคจะมีไฟอยู่2ชุดนะครับหลักๆมีไฟ2ชุด นี่ไฟเกียร์เราก็ใช้ประมาณสัก 12-15 โวลต์นะครับแต่ไม่เกิน20 โวลต์นะครับตามคู่มือเขาบอกไว้นะ ปึ๊บก็มาต่อวงจรตามนี้ แล้วก็มาต่อ L ต่อ C ฟิลเตอร์ความถี่สูงออกไปนะครับมันก็จะได้ความถี่ต่ำที่โหลดนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับ step แรกที่เราต้องทำก็คือ สร้างสัญญาณ sawtooth ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับ ตามทฤษฎีของเขานะครับตามทฤษฎีของ Class D นะครับ ต้องมีสัญญาณ sawtooth เป็นสัญญาณ carrier หรือสัญญาณที่จะเอาไป mod นะครับเป็นความถี่สูง ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู หน้าตาสัญญาณ sawtooth นะครับ สัญญาณ sawtooth ที่เราสร้างไว้นะครับ นี่จะเป็นวงจรสร้าง สัญญาณสามเหลี่ยมนะครับ สร้างสัญญาณสามเหลี่ยม แล้วก็จะเป็นชุด IC mod นะครับ พอ mod เสร็จปุ๊บมันก็จะส่งมาที่ IR ที่จะมาขับ gate drive แล้วก็ฟิลเตอร์ออก output นะครับ เตอร์ output ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณ หน้าตาสัญญาณสามเหลี่ยมก่อนว่ามันเป็นไงนะครับ เดี๋ยวเปิดออนไฟมาก่อน จ่ายไฟมาแล้วนะครับ ปั๊บเดี๋ยวจะวัดจุดนี้ครับจุดสามเหลี่ยมที่ออกมาจากชุดสร้าง สัญญาณนะครับ เดี๋ยวจะมาดูหน้าจอ scope นี่ครับ ผมจะเอา scope ไปวัดจุดนี้นะ จุดนี้ครับนี่นะครับ สัญญาณค่าออกเนี่ย เป็นสาม มัน ค่าเวลามันเยอะ นี่ครับเห็นไหมครับนี่สัญญาณสามเหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ผมใช้แค่80กิโลเฮิรตซ์เองนะครับ แต่ที่จริงวางแผนไว้ว่าจะใช้ประมาณ180กิโลเฮิรตซ์แต่นี้เดี๋ยวลดความถี่ลงมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ง่ายในการเช็คนะครับ การเช็คสัญญาณนะครับโอเคเบื้องต้น หัวใจหลักเราทำได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะลองจ่ายสัญญาณ Input เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณ sine wave อันนี้เดี๋ยวผมจะจ่ายจากฟังก์ชัน gen นะครับ กด gen จ่าย sine wave 1กิโลเฮิรตซ์เข้ามานะครับ sine wave 1กิโลเฮิรตซ์เข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมาปรับที่ volume ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เราย้ายไปวัดฝั่งที่มัน mod เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ว่ามันจะเป็น PWM นะครับ นี่อันนี้มาเรียบร้อยแล้วทีนี้วัด low side นะครับ ที่เตรียมจะไป drive MOSFET ละ นี่ครับ นี่นะครับ สัญญาณ PWM นี่ครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมเร่ง volume ขึ้นไป เห็นไหมครับ นี่มันกำลังทำการ modulate นะครับกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมนี่ครับ นี่ครับมันกำลัง modulate นะครับมีกำลังการ mod อันนี้ไม่ mod อันนี้ mod กับ sine wave ทีนี้เนื่องด้วยความถี่มันสูงครับ เรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ มองไม่เห็น มองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นก็เลยทีนี้เดี๋ยวเราจะฟิลเตอร์วัดตรงจุดออกเลยนะครับ ว่าที่กระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมแบบเนี้ย มันใช่สัญญาณ sine wave จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดจุดนี้ครับเนี่ยจุด output เป็นจุดฟิลเตอร์แล้วนะครับ จุดฟิลเตอร์ย้าย scope มาวัดตรงนี้ 9วัดตรงนี้นะครับขาออกเลยถ้าตามนี่แบบเราก็วัดตรงนี้แหละ ตรงนี้นี่ครับ ความถี่มัน1 กิโลเฮิรตซ์มันต่ำเนาะปรับเวลาเข้ามาอีก นี่ครับความถี่ที่เรา mod เข้าไป sine wave นะครับเดี๋ยวผมลองเร่ง volume ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็น0 โวลต์ อันนี้ส่ง sine wave เข้าไปนะครับ นี่ครับ stop ไปก็ได้ นี่ครับเบื้องต้นคือสัญญาณที่เราส่งเข้าไป mod แล้วฟิลเตอร์ออก ก็เป็นสัญญาณ sine wave นะครับ ซึ่งมีหน้าตาค่อนข้างโอเคนะครับสวยงามนะครับ ก็แสดงว่า ใน ได้สัญญาณ PWM ออกมาที่ถูกต้องนะครับ ที่ถูกต้อง นะครับ โอเคเบื้องต้น Class D เราก็ได้สัญญาณออกมาตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะทำชุดวงจรป้อนกลับนะครับตอนนี้ยังไม่มี ชุดวงจรป้อนกลับก็คือเช็คแรงดันขาออกเทียบกับ แรงดันขาเข้าก็คือ Input นะครับ ก็คือเราจะทำเกณฑ์ให้เครื่องขยายเสียงเรานะครับ สมมุติเราให้เกณฑ์เป็น100นะครับเกณฑ์100เราจ่ายมา1โวลต์ปุ๊บขาออกก็ต้องได้100โวลต์นะครับ เราจ่ายมา2โวลต์ขาออกก็ต้องได้200โวลต์ประมาณนี้ครับคือเกณฑ์เป็นสัดส่วน แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเกณฑ์เราจ่ายมาเท่าไหร่มันก็ออกเท่าที่มัน mod ได้นะครับ ออกเท่าที่มัน mod ได้แต่เบื้องต้นวงจรพื้นฐานเราค่อนข้างโอเคแล้วครับค่อนข้างโอเคแล้วที่มัน สามารถ mod ได้แล้วก็ส่งไปได้ ให้ mod phase คู่บนคู่ล่างได้นะครับ จากฟิลเตอร์ออกมา แต่ส่วนค่า LC พวกนี้ต้องคำนวณอีกทีนึงนะครับคำนวณอีกทีนึงอันนี้ใส่พอให้ได้วัดสัญญาณดูก่อนนะครับ ให้ได้วัดสัญญาณดูก่อนนี่ครับประมาณนี้นี่ครับก็ mod ออกมา นี่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับมาเป็นแนวทางให้เฉยๆนะครับเพราะว่าเพิ่งทดลองเสร็จนะครับเพิ่งทดลองเสร็จก็เลย เอาข้อมูลมาแชร์นะครับ โอเคเผื่อท่านใดมีคอมเมนต์หรือ ยังไงก็คือฝากแนะนำไว้ ทางช่องทาง YouTube ไว้ก็ได้ครับ แนะนำแนวทางนะครับ ประสบการณ์ที่ท่านเคยทำมาว่าปัญหาโน่นนี่นั่นเป็นยังไงบ้างในการทำ Class D ก็ แนะนำกันมาได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ช่องหนึ่งซาวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา ชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ